เช้าวันนี้เริ่มต้นที่ Starbucks นะคะ นั่งมาลงที่สถานีเวสต์หนานจิงทางออกสามแล้วก็เดินย้อนมานิดนึงก็จะเจอเลย Starbucks สาขาที่ใหญ่ๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในเป็นยังไงเหมือนมันจะมีแบบโรงคั่วกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยนี่นะคะเข้ามาแล้วเรามาหาที่นั่งทำเลทองมันมีการสาธิตเขาโชว์วิธีการคั่วเมล็ดกาแฟมากินสิ่งนี้นะคะลักษณะเป็นปิ้งย่างแบบนี้เขาก็เหมือนกับโรยงาอ่าแล้วก็โรยผงหม่าล่าได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีวิวเอ้ยร้อนอืม
เป็นไงเหนียวไหม
เหนียวอ่ะกัดไม่ออก
มันดูกินยากนิดนึงร้อนมาก
เขาสั่งเผ็ดน้อยอ่ะมันก็เลยโอเคอยู่
มันก็มีความเด้งนุ่มอยู่
เป็นไง รสชาติอร่อยปะ
อร่อยมันเป็นแบบเครื่องเทศ
สำหรับหนูว่ามันแอบเหนียวไปหน่อยกัดยากอร่อยเลยเนาะอร่อยดี
นะครับ มันมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยทุกคนแล้วหลุดมาอย่างเงี้ยแล้วดูเนื้อดิให้อย่างเยอะในราคายี่สิบสามหยวน
อ่ะลอง
อืม ดีมากอ่ะ
จริงเหรอ
หอมมากหอมไม่ถูกแต่คือโคตรดีอ่ะอันนี้คือแบบแป้งติดมานิดเดียวเพราะว่าอยู่ข้างใน
รู้สึกเหมือนไส้หมูสับในซาลาเปาอ่ะอืม
กรอบมาก มันเป็นแป้งแบบว่ามีหลาย layer หลายชั้นอ่ะ
อืมอืมอร่อยมากเลยอ่ะที่นี่ร้านไข่อร่อยหลายร้านอืมอืมอร่อยกว่าร้านเมื่อวานอีกอ่ะตอนนี้มาถึงแล้วนะ
อ่ามัน
Shanghai Natural History Museum
อันนี้คือกวางห้ามสวน
ยังไงอ่ะ
กวางเรนเดียว เอ้ย
เอ้ยเล่นเดียวตอนนี้อยู่ที่ยู่หยวนการ์เด้ องุ่นเอาไหม
和顺头有一家，制作由王府井。上海秘制老酸。
แต่มีป้อมตำรวจที่ไฮเทคล้ำ
โคตรล้ำอ่ะ ข้างในเป็นไงวะ
<laughs> โอ้มีจอแสดงโฆษณา
เออมันคือแบบครบเครื่องมากเลยอ่ะมีแบบ
ของ police ตรงนี้
มาเป็นสื่อเรียบร้อย
เออ มีแอร์ตรงนี้ด้วยพร้อม ประเทศไทยมาดูตัวอย่างนะคะ
ขนมเปี๊ยะปะน่าเป็นแป้งขนมเปี๊ยะ
เออ อะไร
ถ้าเป็นไส้
วันนั้นมั้งบางคนไม่รู้ว่าเป็นหมู อืม อันนี้คือหวานหวาน
Honey, this one uh, it's beef original. You can try. Yeah, spicy. Do you like uh, spicy? Spicy and hot.
มันก็คือหมูแผ่นเนาะ
มันนุ่มดีนะ
เผ็ดไหมจริงเหรอ ถ้าเผ็ดมากไม่กิน
จี๊ดเลย
สรุปแบบมีงาแบบที่สองอร่อยสุด ก็คือเหล่าลูกัสทั้งหลาย
โคตรเด็กเอื้อนเลย
<laughs> แล้วสิ่งที่น้องทำ อันนี้เขาจะทำให้มันเป็นแบบเป็นชิ้นๆอย่างนี้ แกะกินง่าย เนี่ยเขาทำเป็นชิ้นๆ อืม อันนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่ที่อยู่ริมน้ำนะคะ ที่เห็นวิวหอไข่มุก นี่ ตรงนี้จะเป็นหอไข่มุก รีวิวเยอะมาก ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก เขาจะให้ตัวนี้มาเป็นถุงมือ ให้เราใส่แล้วก็ใช้กินได้เลย อืม อืม อร่อย ลอง มันเป็นครัวซองแบบนุ่มๆนะ ข้างในเป็นไส้แบบแน่นๆอ่ะ
อืม มีความหอมนะ
ไส้เน้นๆอ่ะ หอม
แป้งหอมมาก
มี มีเห็ด มีแฮม แล้วก็มีไข่ มันเหมือนไม่กลิ่นทัฟเฟิลด้วยอ่ะ อันนี้เต็มสิบให้เก้าเลย อาหารอร่อยวิวสวย เสียอย่างเดียว ร้อน เธออย่ามาตอนเที่ยงนะคะ
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้เรามาสิบเอ็ดครึ่งมันร้อนอยู่ มาสักประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่งอ่ะกำลังดี ตอนนี้สิบเอ็ดครึ่งมันเริ่มร้อนละ อืม ชาหอมมาก อืม หอมมากเลย อ่ะเธอลองชิม
เป็นชาอุ่นที่แบบว่า
ที่นี่ชาดีอ่ะ ชาหอมที่จีน
ใช่ เพราะว่าเขาดังเรื่องชาเนาะที่จีนเอ่อ
อืม
ได้รับหน้าที่ในการมา เอ่อ รีวิว Fish and Chips นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบชอบกิน Fish and Chips มาก วันนี้จะมาดูว่าที่เซี่ยงไฮ้เป็นยังไง นี่เป็นซอสทาท่าครับ แล้วก็ปลาที่ได้มามันจะเป็นเหมือนแบบเป็นปลาอัดแท่ง อ่า กิน อร่อยดีครับ มีความเปรี้ยวนิดๆ ตัวปลาก็มีความเค็มๆ มันเหมือนเป็นปลาที่เอาไว้หมักกับอะไรบางอย่าง ไม่ได้แบบเป็นเหมือนสไตล์อังกฤษอะไรก็อร่อยดี ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดไทย International ครับ อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ข้างซูเปอร์แบนเรากำลังตามหาความเป็นไทยในนี้นะครับ
ดูซิว่ามีของไทยอะไรบ้าง
มี ถักโครเชต์แล้วก็มีน้ำหอมตลาดไทย ตลาดไทย
ซี พี Fresh Thai Durian Festival นะคะ
อ่าโอเคครับ เข้าใกล้ความเป็นไทยข้างหน้านะครับ เป็น ซี พี Fresh Thai Durian Festival เมื่อวานไปเดินตลาดจีนมาก็เจอครับชา แล้วก็เครื่องหอมจีน
อันนี้จีนล้วนๆนะ
แล้วเราจะเข้าใกล้ความเป็นไทยอีกแล้วครับเอ้ย มียิงปืน
โอ้โห ปืนที่นี่
<laughs> อันนี้คือแบบอาวุธสงครามอ่ะ อย่าเรียกว่าเป็นปืนยิงเลย อ๋อ ก็ยืนขายทุเรียนกันอยู่ตอนนี้
หอมมาก หอมมาก
เออ เป็นหมอนทองที่หอมมาก โอ้ ราคาก็แรงมากเหมือนกันครับ ห้าร้อยเก้าหยวน
ห้าร้อยเก้าหยวนสองพันสามร้อยบาท
สองพันสามร้อยครับ กลับไปไทยดีกว่าเรา สุดยอดครับ ผู้ประกอบการพาทุเรียนไทยไประดับโลกได้ แต่ว่าคนไทยไม่กล้ากินเลยครับตอนนี้
เครื่องสำอางภาษาจีน ดีไซน์เลิศมาก packaging คือแบบจึ้งอ่ะสีน่ารักมาก ราคา สามสิบเก้าจุดเก้า หยวนก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็คือข้างในอ่ะ มีเป็นแบบ glitter ตา แล้วก็เปิดเข้ามาข้างในเหมือนจะเป็น blush on อ่ะ เออ เอามีกระจกด้วยอ่ะ คุ้มแล้วราคานี้ ดีไซน์แบบตะโกนให้รู้ว่ามาจากจีนอ่ะ ดูดิ อุ้ยเป็น blush on เอ้ย สี สีน่ารักอ่ะ เอ้ย เก๋อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบเก้า หยวน
สวยเกิน
ราคาสี่ร้อยห้าสิบ คงแพง packaging อ่ะ เก้าสิบเก้า หยวน
ดูดิ โหแบบ
เออ ลิปแบบ
ยาเสน่ห์ได้ปะ
ลิป แปดสิบเก้า หยวน สี่ร้อยสี่บาท อุ้ย packaging ดูดิ เจ้าหญิงปะ ดูนี่ คงแพงที่แพ็กเกจอะ ร้อยสี่สิบเก้า ก็หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท อันนี้ อันนี้ราคาน่ารักหน่อย เจ็ดสิบเก้า สามร้อยกว่าบาท เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักเกิน แพ็กเกจจิ้ง อ่า
โอ้ มันแบบว่าลูกคุณมาก
เออเอออ่ะ เจ้าหญิงแต่งหน้าปะ นี่คืออะไร blush on อืม เรามาดูขนมที่โฮลีแลนด์ อันนี้แหละที่ที่เป็นของฮิตที่เขาชอบซื้อกันอ่ะ สี่สิบหยวน ก็อันนี้ก็ดัง สามสิบเก้า หยวน เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องดูวันหมดอายุให้ดีๆ ของที่นี่น่าจะไม่ใส่สารกันบูดอ่ะ มันเลยจะหมดอายุเร็ว เอามาเจอร้านชัมโก้แลบที่เล็งไว้ตั้งแต่อยู่ที่ไทย คิดว่าที่ไทยน่าจะแพงกว่า ร้อยสิบเก้า หยวน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อันนี้ แปดสิบเก้า หยวน
แล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงใกล้ๆกับหอไข่มุก ตอนนี้หนาวมาก น่าจะประมาณ สิบหก องศาได้ แล้วคนก็เยอะมากเลยตอนนี้ โอ้ยังสวย ใกล้มาก ใกล้มาก เรากำลังจะเดินไป Disney Store จะดูของฝากกัน เป็นช็อปใหญ่มากที่เซี่ยงไฮ้นะ โอ้โห นี่ครับ ด้านซ้ายเป็นดิสนีย์ แล้วตรงกลางเป็นหอไข่มุก แล้วก็ด้านขวาเป็นหอนาฬิกา ไปเราเดินเข้าดิสนีย์กัน อ่าครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน store แล้ว
แก้วน้ำน่ารัก
น่ารักมาก เป็นหมีพูห์ถือดอกซากุระ
เออฤดูใบไม้ผลิ
เออ เป็นคอลเลคชันฤดูใบไม้ผลิแล้ว
นี่คล้ายๆกับที่เราซื้อ
เราไปซื้อสร้อยมาจากดิสนีย์แลนด์
อันนี้คล้ายๆกันแต่นี้น่าจะราคาสูงกว่าค่ะ
คล้ายๆกัน ใช่อันนี้มี packaging สวยงาม
เป็นแบบว่าพวกเหมือนที่คาดผม
เสื้อหมีพู
น่ารักอ่ะ
เราไม่ต้องใส่ก็เราก็เหมือนแล้วตอนนี้
<laughs>
เพราะพุงนำไปแล้ว
อันนี้ตุ๊กตา
โอ้ยเป็นบัซไลท์เยียร์วูดดี้
Exclusive Product เลยนะ
เฮ้ยอันนี้มันเอเลี่ยนใน Toy Story อ่ะเก๋ว่ะแต่ว่าเราไม่ได้เก็บตุ๊กตาหมีนะ
สิบกว่าบาท
หกร้อยสามสิบบาท
เออหกร้อยน่ารักอ่ะ ใบใหญ่ มิกกี้
มามิกกี้เมาส์ โอ้ หนังใหม่เนาะ
เออ
กำลังจะเข้าโอ้อียอสีชมพู
เอียวช่างเสียวมูกระติกผม
อ่า กระเป๋ามิกกี้เวอร์ชันขนมปัง มือขนมปัง ตอนนี้เรามาอยู่ในวัด Jing'an นะครับเป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่มากสีไม้เนี่ยมันดั้งเดิมเลยสวยมากก็เป็นย่านถนนคนเดินนะครับ แล้วก็มีเด็กร้องกรี๊ด
你要拿一百块，拿一百去上那。
ร้านกาแฟมีมิเสะด้วยมีมิเสะ
แต่มาเห็นมีสวยไม่กี่ร้านเอง
ที่เซี่ยงไฮ้คือมิเสะคือสาขาน้อยมากแต่ว่าที่ไทยคือฉ่ำอุ้ยมีไดสันนะครับอันนี้เผื่อใครหัวเปียกมีบริการเซ็ตผมก่อนเข้าไปถ่ายรูปนะครับเสาสิงโต สี่ทิศตั้งชื่อสดนะตอนนี้รู้ว่ามั่วซั่วหมดละฝั่งนี้ก็เป็นห้างแบบ luxu มาก
เข้ามาแล้วนะคะ ก็คือหน้าวัดอะมันจะมี คิว อาร์ ให้เรากรอกใช่ป่ะ แต่เมื่อกี้เรามีปัญหาก็คือเราอะไม่สามารถที่จะใส่เบอร์แล้วรับรหัสยืนยันได้ เราก็เลยใช้วิธีการเดินเข้ามาในไลน์ฝั่งขวามืออะแล้วก็เข้ามากรอก ห้าสิบหยวนแล้วก็จ่ายเงินในนี้แทนนะคะ
คิดว่าคนในประเทศเขาไม่เสียตังค์แต่ว่าถ้าเป็นคนต่างชาติจะเสีย
เออ
ห้าสิบเยน
หยวน <laughs> เราเข้ามาในวัดแล้วนะคะ
จะ
เดี๋ยวเราจะมามูเตลูกัน เดี๋ยวจะถ่ายตอนไหว้ให้ดู มันจะมีวิธีการไหว้อยู่ ที่นี่เขาจะโด่งดังเรื่องการขอพรความสมปรารถนาอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องการงาน เรื่องเงินทอง อันนี้ก็จะมีค่าธูปสิบหยวน พอเราสแกน คิว อาร์ ตรงนี้ค่ะใน Alipay ให้เรากรอกสิบหยวนเข้าไป เสร็จแล้วก็กด Pay ยืนยันการชำระ
ที่นี่เขาเป็นระบบสิบหยวนถ้าบ้านเราจะเป็นแบบระบบศรัทธา
ค่ะ หลังจากได้ธูปมาแล้วนะคะ ให้เราใช้มือซ้ายในการจุดใช่อันนี้ตามคู่มือนะ
ซ้ายหรือขวา
เขาบอกว่าให้ใช้มือซ้าย แล้วก็ใช้มือซ้ายมาละ เสร็จแล้วเขาให้เรายืนตรงหน้าโถงใหญ่นะคะ ให้เรามาอธิษฐานจุดแรกตรงหน้าโถงใหญ่ ขั้นตอนถัดมานะคะ ให้เราบอกชื่อบอกที่อยู่นะคะ แล้วก็ความปรารถนานะคะ ว่าเราต้องการขอเรื่องอะไร ขอพรเสร็จนะคะ ให้เราทำการโค้งคำนับสามครั้งนะคะ จากนั้นให้โค้งตามเข็มนาฬิกาสามครั้งในแต่ละทิศนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เราก็เอาธูปไปปักกันค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปจะมีเรื่องของการถวายเหรียญในหม้อนี้นะคะ เขาจะให้เราถวายเหรียญตรงลานในหม้อนี้เขาเชื่อว่าเป็นหม้อแห่งโชคลาภแล้วก็ปัญญานะคะ เป็นหม้อสำหรับขอพร ถ้าเราเอาเหรียญมาโยนลงหม้อนี้ความขอพรเราอ่ะจะสมปรารถนา ถ้าใครไม่มีเหรียญอ่ะ ก็สามารถที่จะมี คิว อาร์ สแกนเพื่อแลกเหรียญมาโยนลงหม้อนี้ได้ จะเห็นว่าน้องๆหนูๆผู้ใหญ่โยนกันเพียบ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองบ้างค่ะ ตรงจุดหน้าโถงใหญ่นะ จะมี WeChat นะคะ ให้สแกน คิว อาร์ code แล้วก็แลกได้ มันจะเริ่มต้นที่สิบหยวน ก็ให้เอาเหรียญมาโยนใส่หม้อนี้ เอาไปเอ้ยอ้าวโดนซะแล้ว โดนเด็กหยิบไปซะแล้วอ่ะเดี๋ยวลองโยนลองโยนเล่นๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยครับตอนนี้ นักกีฬาพิมพ์ เฮ้ย เกือบลงแล้วก็เด้งออกมาครับตอนนี้ ไปไหนแล้วไม่รู้ครับตอนนี้ โอ้โห ลูกออกไปแล้ว สรุปว่า
เหรียญแล้ว
ไม่ลงเลย
เด็กน่าจะขโมยไปแล้ว
เป็นยังไงครับวัด Jing'an
รู้สึกถึงพลังบุญนะคะ แล้วก็พลังธูปพลังควัน <laughs> แล้วก็เด็กๆก็คือโยนเหรียญลงหม้ออย่างสนุกสนานวุ่นวายมาก
คือถ้ามาจีนเนี่ยคือแบบเด็กเยอะมาก เราก็จะได้รับ energy เด็กๆ
เป็นเมืองของเด็กๆ โอ้โห งานน้องเนยสุดยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ อันนี้คือจะต้องต่อแถวเพื่อรับสิทธิ์เข้าไปดู สินค้าน้องเนยเพียบ
Card holder โอ้มีลูกชุด อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ Dugout Coffee นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ฝนตก วิวหอไข่มุก ก็ถ่ายรูปตามสภาพนะคะ
ปกติรอหนึ่งชั่วโมงครับ ในการถ่ายวิว
แต่วันนี้ฝนตกไม่มีใครมาเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องรอ
ใช่ ก็จะมีผู้กล้าแบบรอมาตามหาวิวที่ใช่
แต่หอไข่มุกขาดไปครึ่งนึงนะคะ
จะได้รูปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปรอดู
<laughs> มาต่อที่มินิโซแลนด์นะคะ ของซูโทเปีย เออ น่ารักจังมีกระเป๋าด้วย คิตตี้น่ารักอ่ะ หกสิบเก้าจุดเก้าหยวน น่ารักเกิน เมื่อวานเห็นที่ช็อปซาริโอ แต่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
สามสิบเก้าจุดเก้า
ราคาดี again and again โซน Wiggle Wiggle ที่เอ็กกับมินิโซ ปราสาทโอ้นี่เป็นตุ๊กตา ตัวใหญ่มาก วันนี้ก็น่ารัก น้องคุโรมิ ใน Top Toys มีแมวตัวใหญ่ เข้ามาใน Top Toys นะคะซานริโอเยอะมาก นี่ product น้องเนย
ช่วงนี้ชี้แนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปสิ่งที่ต้องรู้นะคะ ก่อนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะคะ จากการที่พวกเราไปเที่ยวมาทั้งหมด เจ็ด วัน หก คืนด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เรื่องแอปพลิเคชันที่จำเป็นต้องมีนะคะ ก็คือเป็นตัวแอป Amap นะคะ มันจะเป็น map ที่มีภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายค่ะ เวลาเราวางแผนเที่ยวค่ะ เราสามารถ pin สถานที่ท่องเที่ยวที่เราต้องการไว้ได้เลย ก็คือเราติดดาวไว้ได้เลย แล้วเวลาเราไปถึงอ่ะ เราก็แค่กด run map นะคะ ว่าจากที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยไปจนถึงที่ที่เรา pin เอาไว้อะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มี choice ในการเดินทางอะไรบ้าง อย่างที่สองที่ต้องมีติดเครื่องก็คือตัวแอป Alipay นะคะ แอป Alipay เนี่ยสำคัญ เพราะว่าเราใช้จ่าย metro รถบัส แล้วก็การเดินทางต่างๆทั้งหมดนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเราอะเติมเงินเข้าไปในบัตร YouTrip นะคะ แล้วก็ผูกบัตร YouTrip เข้าไปกับ Alipay ของเรา ก็ใช้จ่ายตาม rate ณวันนั้นๆนะคะ อย่างที่สามก็คือตัวแอป Disney Resort นะคะ อันนี้จะใช้เวลาเราไปเที่ยวที่ Disney ดูว่าเราอยู่จุดไหนแล้วเราจะไปตรงไหนบ้าง มันก็จะมี map ที่จะบอกนะจุดต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้ระยะเวลาการรอของแต่ละเครื่องเล่นเท่าไหร่นะคะ อย่างถัดมาก็คือจะเป็นตัวแอป WeChat นะคะ แอป WeChat อันนี้ก็คือใช้สั่งอาหารได้เหมือน Alipay เลย แล้วก็สามารถใช้จ่ายเงินได้ด้วยนะคะ อีกตัวนึงก็คือ True Money ค่ะ กรณีที่เราจ่ายผ่าน Alipay มันจะมีค่าธรรมเนียม ถ้าเราจ่าย สองร้อย หยวนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเราจ่ายผ่าน True Money อันนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียม หรืออีกอย่างนึงก็คือเราสามารถจ่ายผ่านแอปกสิกรได้นะคะ สำหรับเดินทางต่างประเทศอันนี้ก็คือไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ
การเดินทางหลักๆนะครับก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเริ่มจากสนามบินเนี่ยเราก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเข้ามาในเมืองได้สะดวกมากเราก็เชื่อม Alipay ไว้มาถึงหน้างานเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับเพื่อที่จะให้ คิว อาร์ Code อะมันรันในเมืองได้วิธีการสแกนก็คือเราก็เปิดหน้าสแกนขึ้นมาไปสแกนกับตัวสแกน คิว อาร์ Code ที่ตู้ได้เลยถ้าเกิดว่าใครสแกนไม่ได้เนี่ยแนะนำให้ลองเปิด location ดูก่อนส่วนการเดินทางในเมืองสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เนี่ยก็ไม่ได้ไกลกันมากนะที่เมืองจีนก็คนค่อนข้างเยอะครับถ้าเกิดให้ดีก็ไปช่วงวันธรรมดาดีกว่าของเราที่เราไปมันเป็นช่วงวันแรงงานซึ่งคนก็มหาศาลแย่งกันกินแย่งกันใช้เดินทางก็ค่อนข้างจะคนเยอะแต่ก็มีความรวดเร็วสูงครับเพราะว่าเขาบริหารจัดการได้ดี
ถ้าไปหลายๆคนนะคะ ก็สามารถเรียกจีจี้นะคะ ในตัว Alipay ได้ค่ะ คนที่นั่นส่วนใหญ่เขาจะสูบบุหรี่ค่ะ ถ้าใครที่เป็นหอบหืดจะต้องระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็ควรที่จะมีแมสไว้ป้องกัน
วิธีการใช้ชีวิตของเขาก็คือสั่งอาหารจ่ายเงินผ่านแอปตั้งแต่ก่อนเรากินเลย การเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่รถไฟฟ้าหมดแล้ว จะไม่ค่อยมีรถน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยเราอาจจะเช่าจักรยานได้ในระยะขอบเขตที่เขากำหนดให้สามารถปั่นได้อะค่ะ ห้องน้ำที่เซี่ยงไฮ้นะคะค่อนข้างดีเลยนะคะ จะเป็นที่นั่งแบบชักโครกหมดแล้วนะ ที่นั่งยองนี่คือจะน้อยมาก แนะนำถ้าใครไปอะก็คือให้เน้นเข้าห้องน้ำห้างเป็นหลักเลยนะคะ ห้องน้ำห้างคือดีดีเลยอะ แต่ถ้าห้องน้ำแบบตามรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่โอเค แล้วก็มันจะมีกลิ่นเหม็นมากๆ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปวดท้องหนักมากแบบจะไม่ทันแล้วอะถ้าเราบังเอิญผ่านห้างหรืออะไรเงี้ยครับแนะนำให้ขึ้นไปชั้นสองเลยเพราะว่าห้องน้ำของห้างที่จีนทุกที่อะครับจะอยู่ชั้นสองหมดเลยเราไม่ต้องไปวนหาชั้นหนึ่ง
อาหารนะคะก็คือเป็นอาหารจีนอะส่วนใหญ่ก็คือกินง่ายอร่อยค่อนข้างถูกปากเรานะคะ เราพูดจีนไม่ได้เลย <laughs> เน้นใช้แอป Google แปลภาษาเอานะคะ แล้วก็ใครที่พูดจีนไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะคะ พวกเราเที่ยวได้ไม่หลงด้วย <laughs>
และถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาหรืออยากแชร์ประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ
ค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ รอชมคลิปต่อไปได้นะคะ